เป็นอินโดนีเซียนะครับเป็นฝ่ายเสิร์ฟ
คะแนนแรกมาดุเลยค่ะน้องเมย์
Service over.
เนี่ยค่ะจังหวะขึ้น overhead ทำได้สวยมาก
ครับมาจบเกมกันต่อครับ ดูครับย้ายข้างมาแล้วจะเป็นอย่างไรครับ
เนี่ยค่ะเขาก็ไม่ยอมยกเหมือนกันปั่นให้เราขึ้นให้เขาจะได้บุกค่ะ ชิงบุกได้ดีมากค่ะ โอ้โห
โอ้โหนี่ครับ มาดูภาพช้านี่ครับจังหวะดึงมาแล้วก็
เขาขึ้นมาเตี้ยเนี่ยค่ะน้องเมย์ได้โผล่ฟาดแล้วดูเขาลื่นโอ้โหฉีกออกไป